ไปเก็บเห็ด ไปเห็นของดีเมืองเลยจ้ะ ได้ขอเพิ่นมาเป็นว่านเป็นยา เป็นสิริมงคลแก่บ้านแก่เรือนแก่ฮั้วแก่สวน เพิ่นว่าชนิดว่านชนิดนี้หายาก แถวนี้บ่มีเลยจ้ะ คือว่านพญาอึ่งจ้ะ อันนี้ก็คืออันต้นผักออบแอบที่สมบูรณ์แล้วค่ะ ได้ขอเพิ่นมาปลูกเป็นในสวนเกษตรอินทรีย์ สวนธัญญารัตน์จ้ะ เพราะว่าแถวภูกระโจมแถวนี้ก็บ่มีอีกแล้ว มีแค่นี้แหละจ้ะ ขอเพิ่นมาหัวหนึ่ง สิเอามาปลูกไว้ในสวนเกษตรอินทรีย์นี่แหละค่ะ ผักออบแอบ ใส่ต้มเห็ด แกงเห็ด อร่อยหมดจ้ะ แกงปลา แกงเห็ด เนี่ยใบมัน เคียมัน เนี่ยสมบูรณ์เลยค่ะ หัวยาว หัวสวย
ว่านพญาอึ่งกับผักออบแอบจ้า เดี๋ยวแอดมินจะลงต้นสดให้เบิ่งเด้อจ้า ในคลิปต่อไป ฝากติดตามด้วยเด้อจ้า ขอบคุณจ้า